เปิดชีวิตนอกจอของคุณวิทยา วรรณธนศิริค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเขาคนนี้นะคะ ทุกท่านเคยเห็นเขาผ่านทางหน้าจอทีวี เพราะว่าเขานั้นก็คือบทหมอที่มักจะออกมาจากนอกห้องแล้วบอกความเป็นไปของตัวละครที่ต้องเข้าโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งวิทยา วรรณธนศิริเองโลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน ทุกช่องไม่ได้แม้แค่บทบาทนั้นนะคะ ก็ยังมีบทชาวบ้านทนายความหรือตัวละครอื่นๆ ถือได้ว่าเป็นนักแสดงที่สมบทบาทมากมาย แสดงดีจนหลายคนเนี่ยต้องคุ้นหน้าคุ้นตากัน แต่หลังจากกล้องนั้นไม่ได้เป็นหมออย่างที่หลายคนเห็นละค่ะ เพราะว่าเขาเป็นพ่อค้าขายขนมจีบที่ชื่อว่าหมอในละคร ที่ทำร่วมกับภรรยาที่คอยเคียงข้างกันมา ความแตกต่างในจอกับนอกจอเนี่ยแตกต่างกันจริงๆเลยค่ะ แต่เขาเป็นหนึ่งคนที่เก่งมากๆ ต้องขอชื่นชมเลยล่ะค่ะ